วัสดีค่ะทุกคนพบกับ Patsy Channel อีกแล้วนะคะ หรือว่า ไอ จี Patty สี่ศูนย์ underscore shop นะคะ จะมาสอนแต่งหน้าลุคนี้ อกหักหรอ ไม่ใช่นะ นี่ อันนี้ก็คือใส่คอนแทคเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นสี น้ำตาลนะคะ น้ำตาลเทาๆเนาะขั้นตอนแรกนะคะ พัดก็จะมาบำรุงผิวหน้าก่อนเลย ใช้เป็นตัวลิปเมลอนตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นครีม tester ของพัดเองจากโรงงานนะ พัดก็จะใช้เป็นกันแดดตัวนี้นะคะ ทุกคนลงผิวไปเลยตัวนี้มีรองพื้นด้วยนะ มันจะช่วยปรับให้ผิวเราขาวขึ้น แล้วก็จะลงที่ผิวหน้าไปเลยนะคะ ลงกันแดดนะคะ ทุกคนโดยการที่เราจะใช้พับนะคะ มันจะทำให้เราแบบว่าเออ <laughs> จะไม่เราแบบว่าแต่งหน้าแบบง่ายแล้วก็ไวขึ้นนะคะ เนียนและแบบ ปังปุริเย่มาก ต่อไปนะคะ เราก็จะมาลงคอนซีลเลอร์กันก่อน ก็คอนซีลเลอร์ใช้เป็นของตัวนี้ตัวเดิมคือแบบสภาพยับเยินมากของ Maybelline นะคะ แล้วก็ เอ่อ tap ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะทุกคนจริงๆลงแค่เนี้ย หน้ามันก็ฉ่ำเงาแบบมากแล้วนะ แต่ว่าเราจะมาเติมความหน้าเงาแบบว่าหน้าเด็กด้วย cushion หน้าเงาตัวนี้นะคะทุกคนตลับละแค่แบบร้อยกว่าบาทแต่แบบดีมาก เห็นไหมพอลงปุ๊บอะหน้ามันจะแบบ เงาขึ้นเลย เห็นเห็นออกดูออกปะมาก แบบเพิ่งไปค้นเจอนะ เพิ่งค้นเจอด้วยตัวเองเลยนะคะ เห็นไหมหน้าเงามาก พอได้งานผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พัดก็จะมาลง palette ตานะคะ ที่เราใช้ก็คือจะเป็นน้องสีเบจเลย จะลงเป็นสีแบบว่าอ่อนสุดก่อนเลยนะคะทุกคน ลงแบบว่าให้มันแบบ ไปใต้ตาด้วยนะคะ มันจะได้แบบว่าเอ่อดูกลมกลืนนะคะ ไล่ layer นะคะ สีสีสองคือตัวนี้เลย ไล่ layer ให้มันแบบว่า มีความแบบไล่สีกันอะเออ สีที่สามก็คือจะเข้มขึ้นมาหน่อย จะเป็นสีน้ำตาลอันนี้ น้ำตาลแบบว่ากะปิกะปิ พอคัดบงคัดเบ้าเสร็จแล้วพัดก็จะมาลงกากเพชรนะคะ อันนี้เป็น palette ที่เป็นกากเพชรนะ สีขาวเห็นไหม คือแบบ อืม เสร็จแล้วนะคะสำหรับ ตา แล้วก็เขียนคิ้วจะใช้สีน้ำตาลดีกว่าทุกคนวันนี้อยากแบบหน้าละหน้าละมุนสีน้ำตาลละกัน เขียนคิ้วก็คือตามรูปคิ้วเลยนะ คิ้วแบบว่าสวยปังอลังจะเยเออทำ dolly eye ด้วยนะคะทุกคน ใช้อันนี้ลาก ลาก dolly eye เก๋ๆ แบตกล้องจะหมดจ้า งงมาก พัดหนีไปแต่งให้ชาว TikTok ดูข้างหนึ่งนะคะ เพราะว่ากล้องอ่ะมันร้อนอ่ะ ต่อไปเลยหลังจากที่เราอ่ะทำ dolly eye ด้วยดินสอเขียนคิ้วเราจะมาใช้ น้องวิงแท่งนะคะ เขียนเป็น dolly eye อีกทีหนึ่ง อันนี้มันจะให้ความแบบว่าเออตาวิงวิงนะคะทุกคน เห็นไหม ตาเราจะดูแบบเออใหญ่ขึ้นมาเลยระดับหนึ่งนะคะอืม ดัดขนตา ดัดขนตาจะให้ดูนะพวกแกใครที่หาแบบว่าที่ดัดขนตางอนๆสะพรึงอยู่อ่ะ ก็คือแนะนำเป็นตัวนี้แล้วราคาแม่งหลักสิบลงมัสคาร่าเลยนะคะ เพื่อแบบว่าไม่ให้มันช้าเชอะ ช้าเชอะเชอะช้าเดี๋ยวจะลงมัสคาร่าไปเลย มองไม่เห็นอ่ะ ก็ปัดเท่าที่เราปัดได้แหละ ต่อไปนะคะ แก้มเขาจะใช้เป็นบัตรลากาสลงนะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นสีแบบชมพูบาร์บี้บาไซอ่ะ นี่ลงไปเลย ในกล้องอาจจะดูแบบว่าหน้าหมอง เพราะว่ามันมืดไง เสร็จแล้วนะคะ แก้มเราก็จะสีชมพูแล้ว แล้วก็เออขอเชื่อมระหว่างกลางจมูกนิดนึงนะคะ เพื่อความแบบว่า แกแดงทั้งหน้า เอ้ยชมพูทั้งหน้าอะไรอย่างเงี้ย ตาบน เอ้ย เออ คิ้วบน พูดผิดพูดถูก ลิปใช้ลิปหมีนะ ว้าย so sorry อันนี้จะให้ความปากฉ่ำ โอเคทุกคนเราไปไฮไลท์จมูกมา <laughs> ด้วยตัวนี้นะคะน้อง highlight blush นะแต่ว่าคือกล้องอ่ะมันร้อนทุกคนมันเลยแบบอัดไม่ได้ ฉันก็จะมาแบบ นี่ เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคไปโรงเรียนวันนี้นะคะทุกคนแต่งตามกันได้ไหมถามจริงฉันสอนได้ไหม สำหรับคลิปนี้พัดก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะก็ ถ้าอยากอยากให้พัดสอนแต่งลุคไหนก็คือลองเมนต์มาจริงๆก็คือมีหลายลุคที่จะแต่งให้ดูแต่ว่าพัดไม่ค่อยว่างเลยทุกคน ก็นั่นแหละฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ใครที่แบบสนใจสกินแคร์สินคงสินค้าร้านเราก็ไปใน ไอ จี นี้นะคะ